สมณะ ใจสงบ สมณะใจสงบ เมื่อใจสงบแล้วก็เป็นสมณะ ใจสงบกายสงบวาจาสงบ สงบจากการเพ่งอยากได้ สงบจากความพยาบาท สงบจากความเห็นผิด จากทำนองของธรรม ใจสงบเป็นสมณะเป็นลูกพระพุทธเจ้าเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ใจสงบเป็นสมณะ ใช้ชีวิตด้วยใจที่สงบทำงานด้วยใจที่สงบ จะเรียนสอนสวดสร้างเผยแพร่ปฏิบัติด้วยใจที่สงบ ใจสงบแล้วเป็นสมณะ ใจสงบแล้ว ไม่กังวลปลอดเครื่องกังวล กังวลที่จะทำงาน ใจสงบแล้วไม่กังวลกับการทำงาน ใจสงบแล้วไม่กังวลกับการใช้ชีวิต ใจสงบแล้วตื่นขึ้นมาไม่กังวลว่าจะทำอะไร จะคิดอะไรจะพูดอะไรใจสงบแล้ว ไม่กังวลกับการต้องรู้ต้องเห็นต้องได้ยินต้องได้สัมผัสกับเรื่องราวต่างๆ ใจสงบแล้ว ทุกอย่างก็ว่าง ทุกอย่างก็ไม่มีเวรไม่มีภัย ไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายวาจาใจ ใจสงบแล้วเป็นสมณะ ใจสงบแล้ว ไม่กังวล ไม่วิตก ไม่ประมาท ไม่เสื่อมไม่มีโทษไม่มีทุกข์ ใจสงบแล้ว มีความสุข เย็นใจสงบแล้วเป็นสมณะ ได้เห็นสมณะคือได้เห็นใจ ที่สงบของตัวเอง ได้รู้จักสมณะได้รู้จำสมณะได้รู้จริงเรื่องของสมณะก็คือเรื่องของใจที่สงบ เมื่อใจสงบแล้วเราก็เห็นสมณะตลอดเวลาเป็นมงคลคือเห็นใจของตัวเราเอง ที่สงบ สงบเย็นจากเวรจากภัยจากการเบียดเบียนจากการพยาบาทจากการเพ่งอยากได้ใจสมณะเป็นใจที่สงบ เมื่อใจสงบกายวาจาก็สงบ ใจสมณะ ใจสมณะคือใจที่สงบ เมื่อใจสงบแล้วจะดูจะฟังดมกลิ่นลิ้มรสเป็นไปด้วยความสงบ ดูด้วยความสงบ ฟังด้วยความสงบ ดมกลิ่นด้วยความสงบลิ้มรสด้วยความสงบ รู้อารมณ์ด้วยความสงบ รู้ความคิดด้วยความสงบ รู้ความรู้สึกด้วยความสงบ รู้เรื่องราวต่างๆด้วยความสงบ เมื่อใจสงบแล้ว อารมณ์ก็สงบ ความรู้สึกก็สงบ ความคิดก็สงบ เมื่อใจสงบแล้วเป็นสมณะ สมณะในพระพุทธศาสนาคือผู้ที่มีใจสงบ เมื่อใจสงบแล้วสงบจากกรรมกิเลสวิบาก สงบจากกิเลสอุปกิเลส สังโยชน์ไม่ถึงสังโยชน์ ใจสงบแล้วเป็นสมณะ เมื่อใจสงบแล้วเป็นสมณะ สงบจากความเครื่องเศร้าหมอง สงบจากความวุ่นวาย สงบใจได้ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ใจสงบได้ท่ามกลางความเกิดดับของสังขารที่ไม่เที่ยง ใจสงบได้ท่ามกลางความเกิดดับของจิตทั้งหลายทุกๆดวง ใจสงบได้ท่ามกลางความไม่แน่นอนของสังขาร ใจสงบได้ท่ามกลางธรรมทั้งหลาย ใจสงบได้ท่ามกลางโลกธรรมทั้งหลาย ใจสงบแล้วเป็นสมณะแล้ว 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 ใจสงบ อยู่ด้วยใจสงบ อยู่ด้วยใจสงบท่ามกลางสังขารทั้งหลาย ท่ามกลางธรรมทั้งหลาย ท่ามกลางโลกทั้งหลาย ใจสงบ มีความสุขหนอ ใจสงบ มีความสุขหนอ ใจสงบมีความสุขหนอ บุญใหญ่ได้เกิดแล้วหนอ ใจสงบหนอ บุญใหญ่ได้เกิดแล้วหนอ ใจสงบแล้วนิพพานแล้ว เย็นแล้ว เป็นบุญแล้ว เป็นความสุขแล้ว ใจสงบแล้วหนอ ใจสงบเป็นสมณะแล้ว